เส้นทางสีเทา ตอนที่ 12 คิดสั้น ฉากหนึ่ง ห้องนอนบรรยากาศมืดมน น้ำทิพย์นั่งอยู่บนเตียงในห้องนอนของเธอ ห้องที่เคยมีชีวิตชีวาปัจจุบันกลับดูมืดมนและตกอยู่ในความเงียบเสียงนาฬิกาในห้องตอกย้ำให้เธอรู้สึกถึงเวลาที่ผ่านไปอย่างช้า ฮ่าฮ่าน้ำทิพย์พูดกับตัวเอง เดี๋ยวก่อน กลับมาเริ่มใหม่อีกครั้ง แต่ทำไมมันถึงยากขนาดนี้ น้ำทิพย์มองดูสมุดโน้ตที่เต็มไปด้วยความคิดและข้อความสร้างแรงบันดาลใจแต่ความรู้สึกของเธอกลับยังคงเหนื่อยหน่าย น้ำทิพย์เสียงสั่น ความพยายามทั้งหมด ช่างไร้ค่าฉันยังคงรู้สึกแย่และเหมือนถูกโลกผลักไสให้หลุดพ้น ฉาก2ความวิตกกังวลภาพในหัว น้ำทิพย์เริ่มจมอยู่ในความคิดของตัวเองภาพความทรงจำที่เกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆในชีวิตที่ยากลำบากและการต่อสู้ภายในจิตใจ น้ำทิพย์เสียงในใจ สู้ยังไงก็คงไม่มีใครเข้าใจ บางทีการจากไปอาจจะเป็นวิธีที่ดีที่สุดเพื่อหลีกหนีจากความทุกข์นี้ ภาพช่วยให้เห็นถึงความทรงจำที่สวยงามเริ่มเบลอและกลายเป็นความหดหู่ ฉาก3ตัดสินใจความคิดที่มืดมน น้ำทิพย์อยู่ในห้องอย่างโดดเดี่ยวน้ำตาเริ่มไหลและมีความคิดที่มืดมิดคืบคลานเข้ามาในหัวใจ น้ำทิพย์พูดกับตัวเอง ถ้าฉันหายไป ทุกคนอาจจะรู้สึกเสียใจแต่ว่าหลังจากนั้นทุกคนจะไปต่อได้สงบสุขมากขึ้น น้ำทิพย์เดินไปที่หน้าต่างมองออกไปที่ท้องฟ้าแบบเศร้าหมอง น้ำทิพย์เสียงแผ่ว ฉันจะจบทุกอย่างที่นี่ ฉาก4วันพุธรู้สึกผิดประตูถูกเปิด วันพุธเดินมาเยี่ยมน้ำทิพย์ไม่ทันได้สังเกตว่าเขาอยู่แค่ตรงประตูเขาเห็นน้ำทิพย์มีท่าทีเศร้าและรู้สึกไม่ดีเมื่อเห็นเธออยู่ในสภาพเช่นนี้ วันพุธห่วงใย น้ำทิพย์ ฉันมาแล้ว มีอะไรให้ฉันช่วยหรือเปล่า น้ำทิพย์หันไปหาวันพุธด้วยน้ำตาที่ยังไม่หยุดไหล น้ำทิพย์เสียงเหม่อลอย วันพุธ เหตุการณ์ทั้งหมดมันทำให้ฉันรู้สึกท้อแท้ฉันไม่รู้ว่าจะทำยังไง ฉาก5ความคิดที่มืดมน น้ำทิพย์กับวันพุธ วันพุธเข้าไปนั่งข้างๆน้ำทิพย์พยายามเข้าใจสิ่งที่เธอรู้สึกวันพุธ เสียงเบา ฉันรู้ว่าเธอกำลังทุกข์แต่จากการที่เราเคยผ่านอะไรมาด้วยกันฉันอยากให้เธอรู้ว่าเธอไม่ต้องอยู่คนเดียวแบบนี้ น้ำทิพย์เริ่มเปิดใจถึงความคิดที่อยู่ภายใน น้ำทิพย์เสียงสั่น ฉันคิดว่าการจากไปของฉันอาจจะทำให้ทุกอย่างดีขึ้นอยากให้ทุกคนไม่ต้องทุกข์กับฉันอีกต่อไป ฉาก6รักษาจิตใจวันพุธต่อสู้ด้วยคำพูด วันพุธไม่ยอมให้ความคิดนี้เกิดขึ้นเขาเริ่มพูดด้วยความมั่นใจมากขึ้น วันพุธหนักแน่น น้ำทิพย์ อย่าพูดแบบนี้เลย การจากไปไม่ใช่คำตอบ ทุกคนที่รักเธอจะรู้สึกถึงความสูญเสียมากกว่าที่เธอเห็น น้ำทิพย์ส่ายหน้าอย่างไม่เชื่อแต่วันพุธไม่หยุด วันพุธมองลึกเข้าไปในดวงตาของน้ำทิพย์สิ่งที่เธอเห็นมันมืดมิดแต่ถ้าที่ผ่านมาเธอได้มีประสบการณ์ที่เปลี่ยนแปลงเราน้ำทิพย์ ถ้าขาดเธอไปทุกอย่างจะไม่มีวันเป็นเหมือนเดิม ฉาก7ช่วงเวลานั้นแสงสว่างเดินทางเข้าน้ำทิพย์เริ่มคิดถึงคำพูดของวันพุธน้ำตาที่ไหลกลายเป็นน้ำตาภาวนาน้ำทิพย์น้ำเสียงสั่นแต่ฉันรู้สึกเจ็บ รู้สึกเหมือนถูกผลักไส วันพุธยิ้มให้กำลังใจและยืนยันความรักของเขาวันพุธอ่อนโยนทุกคนต้องเจอความเจ็บปวดแต่นั่นคือวิธีที่เราทำความเข้าใจตัวเองและสามารถเติบโตได้ ฉันอยู่ที่นี่เพื่อเธอ น้ำทิพย์เริ่มแสดงอาการที่เปลี่ยนไปรู้สึกถึงการสนับสนุนจากวันพุธน้ำทิพย์รู้สึกสำนึกผิดวันพุธ ขอโทษ ฉัน น้ำทิพย์รู้ว่าพลังใจและความรักของวันพุธนั้นมีค่ามากกว่าการตัดสินใจที่เคยคิดไว้ฉากจบการตัดสินใจใหม่น้ำทิพย์กอดวันพุธน้ำตาเริ่มแห้งเข้าไปในความรู้สึกชัดเจนน้ำทิพย์ตัดสินใจฉันจะไม่ยอมแพ้อีกแล้วฉันจะสู้ต่อไป ภาพน้ำทิพย์เริ่มมองไปที่ท้องฟ้าและตัดสินใจให้ชีวิตมีความหวังอีกครั้งวันพุธยิ้มให้ใช่ เราจะต้องเดินหน้าไปด้วยกัน ทั้งคู่ยิ้มให้กันและสัญญาที่จะเคียงข้างกันในการต่อสู้กับความทุกข์ยอมรับความเหนื่อยยากที่ยังคงมีอยู่